สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เรามาคุยเรื่องผู้ค้ำประกันที่ดีจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงข้อหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
พระธรรมสดุดี บทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ข้าพระองค์ได้กระทำสิ่งที่ยุติธรรมและถูกต้อง ขออย่าทรงละข้าพระองค์แก่ผู้บีบบังคับข้าพระองค์ ขอทรงเป็นประกันเพื่อช่วยผู้รับใช้ของพระองค์ ขออย่าทรงให้คนโอหังบีบบังคับข้าพระองค์ ในตาของข้าพระองค์มัวมืดไป ด้วยคอยความรอดของพระองค์ และคอยพระดำรัสชอบธรรมของพระองค์สำเร็จ ขอทรงกระทำแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ ตามความรักมั่นคงของพระองค์ และขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์ แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะรู้ถึงบรรดาพระโอวาทของพระองค์ เป็นเวลาที่พระเจ้าทรงควรจัดการ เพราะเขาหักพระธรรมของพระองค์ เพราะฉะนั้น ข้าพระองค์รักพระบัญญัติของพระองค์ ยิ่งกว่าทองคำ ยิ่งกว่าทองคำนพคุณ เพราะฉะนั้น ข้าพระองค์ใช้ข้อบังคับของพระองค์ทั้งสิ้น นำย่างเท้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เกลียดมรรคาทุจริตทุกทาง
เมื่อพูดถึงเรื่องการทำประกันก็เป็นที่คุ้นเคยกันดีในชีวิตปัจจุบันของเรา เพราะมีบริษัทประกันมากมาย และมีเรื่องให้ประกันมากมายนะเป้าหมายก็เพื่อความมั่นคงของเราและความปลอดภัยของเรานะครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้มีการประกันเกิดขึ้น แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตามมาคือว่าเราจะมั่นใจในการหลักประกันนั้นได้อย่างไรนะครับ การที่เราทำประกันกับบริษัทนี้เราอะไรเป็นตัวชี้วัดว่าบริษัทนี้จะสัตย์ซื่อกับเรา อันนั้นคือสิ่งสำคัญเราก็พยายามหาบริษัทที่สัตย์ซื่อกับเรา เราพยายามหาคนที่ ช่วยเรา นะคนที่ขายประกันที่มีความสัตย์ซื่อนะครับแต่ที่แน่ๆที่เราทำประกันก็เพราะว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ไม่ประมาท ใช้คำพูดนี้การที่คนเราทำประกันก็มีเหตุผลเดียวว่าเพื่อชีวิตนี้จะไม่ประมาทนะครับนั่นก็อยากจะหนุนใจมองเห็นนั้นพระคำพระเจ้าสอนเราว่า ถ้าเราจะทำประกันเราต้องเลือกบริษัทประกันที่ดี ถ้าจะไว้ใจวางใจใครเราก็ต้องมองหา คนที่เราไว้ใจได้ และเมื่อเราพูดตามพระคำพระเจ้าตอนนี้คนที่เราไว้ใจได้เป็นผู้ค้ำประกันที่ดีก็คือพระเจ้า พระเจ้าของเราเป็นผู้ค้ำประกันที่ดีถามว่าทำไมพระเจ้าของเราเป็นผู้ค้ำประกันที่ดีในข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เนี่ยบอกว่าขอทรงกระทำแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์และขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ นะฮะสิ่งที่สำคัญที่พระคัมภีร์พูดถึงว่า ความรักมั่นคง พระเจ้ารักเรา นะครับ สิ่งที่จะมองหาคนที่ค้ำประกันอันดับแรกว่ามีความรักมั่นคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักที่เกิดจากใจจริง จากน้ำใสใจจริงจากความบริสุทธิ์ใจ นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราไม่แน่ใจว่าจะหาได้จากบริษัทประกันไหม แต่เราหาได้จากพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อผู้ทรงทำทุกอย่างเพื่อเราเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก และพระองค์พูดชัดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงให้พระองค์ไม่สามารถรักเราได้ พระองค์จะรักเราตลอดเวลานั่นคือสิ่งที่สำคัญนั้นเมื่อพระเจ้าทรงรักเราอย่างมั่นคงความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจนั้นพระเจ้าจึงดูคนหนึ่งที่เราสามารถจะ ฝากชีวิตไว้ได้ เพราะพระองค์เป็นผู้ค้ำประกันที่ดีเหมือนดาวิดได้ใช้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดี นะฮะไม่ทอดทิ้งดูแลเราอย่างดีนั่นคือสิ่งสำคัญเงื่อนไขในการ ในการประกันก็ดีเยี่ยม นะฮะเนื่องจากเป็นถ้าพูดถึงบริษัทก็ไว้ใจได้นะครับและเงื่อนไขของการประกันก็ดีเยี่ยมในข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าว่าข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะ รู้ถึงบรรดาพระโอวาทของพระองค์ นะฮะนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่า นะฮะในช่วงเราเนี่ยผู้รับใช้ของพระองค์เนี่ยขอประทานความเข้าใจ นะฮะ บริษัทประกันที่ดีก็จะพยายามที่จะให้ผู้ที่เอาประกันเกิดความเข้าใจ นะฮะอันนี้คือเป็นเงื่อนไขกรมธรรม์อ่านอธิบายถึงสิ่งที่ บริษัทประกันทำให้พระเจ้าจะพยายามอธิบายให้เราเข้าใจว่าการติดตามพระองค์นั้นเราได้รับประโยชน์อะไรแบบไหนอย่างไรพระองค์พยายามอธิบายอย่างนี้มาตลอดนะครับในข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ย ได้กล่าวว่าเพราะฉะนั้นข้าพระองค์รักพระบัญญัติของพระองค์ยิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าทองนพคุณ คนนี้มีความมั่นใจว่า สิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้นะฮะมีคุณค่ามหาศาล นะครับ เปรียบประดุจดัง ทองคำหรือทองนพคุณในข้อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดว่าเพราะฉะนั้นข้าพระองค์ใช้ข้อบังคับของพระองค์ทั้งสิ้นนำย่างเท้าข้าพระองค์ข้าพระองค์เกลียดบรรดา มันคาทุจริตทุกทาง นั้นสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงก็คือ ประกันพระเจ้าเนี่ยจะเป็นประกันที่สัตย์ซื่อ นะฮะเป็นประกันที่จริงจังเป็นประกันที่ไว้ใจได้เป็นประกันที่ไม่บิดพริ้วไม่เปลี่ยนแปลง และเป็น หลักประกันที่ทำให้มองเห็นความทุจริตได้ว่าพระเจ้าของเราสัตย์ซื่อ นั่นคือสิ่งสำคัญเมื่อเราติดตามพระเจ้าปั๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาอย่างหนึ่งชีวิตเราคือสามารถแยกแยะ ความผิดความถูกได้ง่ายขึ้น นะฮะถ้าเราทำประกันกับที่ใดก็ตามแต่กรมธรรม์ที่ดีก็จะมีการแยกแยะกับกรมธรรม์ที่ไม่ดีได้ด้วย นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เมื่อเราประกันชีวิตกับพระเจ้า เรามอบชีวิตกับพระองค์จงมั่นใจเถอะว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราเพราะพระเจ้าสัตย์ซื่อความรักพระองค์มั่นคงเงื่อนไขพระองค์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงและเป็นเงื่อนไขที่ดีเยี่ยมล้วนแล้วแต่ให้ประโยชน์กับเราล้วนแล้วแต่ให้คุณกับเรานั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงน่าหนุนใจนะครับให้เราจะติดตามพระเจ้านะฮะประกันชีวิตเรากับพระเจ้า นะฮะมอบชีวิตเรากับพระเจ้าและพระเจ้าสัญญาว่า จะปกป้องคุ้มครองดูแลเราพระเยซูแจ้งผู้แลบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา เราจะให้ทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขนั่นคือคำสัญญาพระเจ้าเราร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ให้ข้าหลายเรียนจากวางใจวางใจมั่นใจพระองค์ว่าพระองค์คือพระเจ้าที่เราหลายสามารถมอบชีวิตให้และเราจะมีความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยและสุดท้ายคือมีชีวิตนิรันดร์อยู่กับพระองค์สืบไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านได้ประกันตนกับพระคริสต์แล้วหรือยัง เพราะเหตุใด
ข้อคิดสำหรับนี้นะครับ ประกันตนกับพระคริสต์ชีวิตจะปลอดภัย มีแต่กำไร ไม่มีวันขาดทุน
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ